ถั่วเหลืองทั้งเม็ด แบบนี้ค่ะ สี่กรัม เม็ดเสียเก็บออกนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วแช่ค่ะ แช่ไว้ข้ามคืนเลย หลังจากเราแช่ไว้แล้วหนึ่งคืน ล้างจนสะอาด เสร็จแล้วเราก็คัดนะคะ เม็ดเสีย เม็ดถั่วเสียเนี่ยเราเอาออกก่อน คัดเม็ดเสียออกนะคะ เปลือกไม่เป็นไรค่ะ เปลือกถั่วไว้อย่างนี้ก็ได้ โม่เข้าไปได้ แต่เม็ดเสียก็เอาเข้าออกหน่อย สะอาดแล้วค่ะ น้ำใสละพอละ ล้างจนน้ำใสดีแล้วนะคะ ถั่วเท่านี้ใช่ไหมคะ ถั่วเราเท่านี้ใส่น้ำอีกเท่าหนึ่งของถั่ว ไม่ต้องมีอัตราส่วนค่ะ ดูถั่วนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้ลอยขึ้นมาอีกเท่าตัวแล้วนำไปปั่น ถ้าปั่นไม่ได้เราก็เพิ่มน้ำได้อีกค่ะ สมมติว่าถั่วปั่นไม่ไปนะคะ น้ำน้อยเพิ่มเลยค่ะ ไม่เป็นไร เพิ่มน้ำได้ แล้วนำไปปั่น สถานที่ไม่ค่อยพร้อมนะคะ แต่ก็อยากจะทำปั่นจนละเอียดนะคะ ปั่นจนเนียนเลย ปั่นจนเนื้อละเอียดเลยค่ะ พาทำแบบง่ายๆ สูตรเราไม่ต้องกรอง พอปั่นละเอียดแล้วนำไปต้มเลยค่ะ ตั้งกระทะ จะใช้เป็นหม้อหรือกระทะก็ได้ อันนี้ต้องการให้เห็นชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วเพิ่มน้ำลงไปค่ะ ใช้น้ำล้างเลย น้ำสะอาดใส่ลงไป เสร็จแล้วต้มไปค่ะ ฟองไม่ต้องตักค่ะ ต้มแบบนี้เลย ไม่ต้องตัก ฟองไม่ต้องตักออก ไม่ต้องกรองยังไม่ว่า ฟองก็ไม่ต้องตักออกนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องหมั่นคนเขาหน่อยนะ คนให้ถึงก้นหม้อนะคะ ท่านใดมีหม้อใส่หม้อ ท่านใดมีกระทะสะดวกใส่กระทะ เราก็ใส่กระทะ วันนี้เราทำใส่กระทะ เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ ง่ายๆต้องคอยคนเขานะคะ เพราะว่ามันจะติดก้นกระทะนะคะ ต้องหมั่นคนเขาสักหน่อย ใช้ไฟแรงใช้ไฟกลางได้ทั้งนั้นค่ะ คนที่ก้นกระทะเพื่อไม่ให้เต้าหู้ติดก้นกระทะ พอเขาฟูแบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ไม่ต้องมีปริมาณใส่จนฟองเขาไม่ฟูออกมาแล้วค่ะ คนเป็นครั้งคราวไปค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำเต้าหู้เราติดก้นกระทะนะคะพอเริ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่เหมือนเดิมค่ะ เติมน้ำลงไปเหมือนเมื่อกี้เลย สองแก้วครึ่ง จนกว่าฟองมันยุบลงนะคะ เติมลงไปจนกว่าฟองเขาจะทรุดตัวลงยุบลงแล้วลดไฟลงนะ เสร็จแล้วลดไฟอ่อนนะคะ ลดไฟให้อ่อนลงค่ะ แล้วเรามาเตรียมทางนี้ อันนี้ปล่อยให้เขาเดือดตรงนี้ก่อนเนาะ ให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากเราเติมน้ำครั้งที่สอง ให้ลดไฟลงใช้ไฟให้อ่อนลงกว่าเดิมอีกนิด แล้วเรามาเตรียมหม้อค่ะ พอเดือดฟูแบบนี้แล้วนะคะ ปิดเลย ปิดแล้วยกเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปในที่เราเตรียมไว้เนี่ย ความร้อนจะได้ไม่ไปทะมือก็เอาถุงร้อนใส่มือหน่อยนะคะ กดเอาน้ำออกมาค่ะ กดน้ำเต้าหู้ที่อยู่ในกากถั่วออก แบบนี้ไม่ร้อน นี่เราก็จะได้น้ำเต้าหู้ละ คราวนี้เราจะมาทำน้ำเต้าหู้นี้ให้ตกตะกอนนะคะ ให้เป็นเนื้อเต้าหู้เนาะ น้ำหนึ่งขันนะคะ น้ำส้มสายชูประมาณสามช้อน อย่าใส่เยอะนักนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวเนาะ ใส่เยอะไม่ได้นะ เปรี้ยวนะ แล้วค่อยๆใส่ลงไปค่ะ พายเขาเบาๆมือ พายเบาๆมือเพื่อ ให้ตัวเต้าหู้เราตกตะกอน ได้ประมาณนี้นะคะเพิ่มอีก พอเขาลอยเป็นอย่างนี้ละใส่อีกค่ะใส่อีกสักสองแก้ว ใส่น้ำส้มลงไปอีกสักสองแก้วนะคะ แผ่วมือค่ะ มือแผ่วๆ อย่าพายแรง อ่าเท่านี้พอละเท่านี้พอละค่ะ พอไม้พายลงไปปั๊บเราจะรู้ว่าหนักๆมือนี้พอละพอละ อย่างนี้พอละค่ะ ปล่อยให้เขาตกตะกอน หลังจากเราพักไว้ประมาณสักสามนาทีห้านาทีเขาจะตกตะกอนละ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเตรียมพิมพ์นะคะ พิมพ์ของเราก็ใช้แบบง่ายๆผ้านี้เปียกน้ำก่อนนะคะผ้าที่เราจะเอามาลอง ชุบน้ำเปียกก่อนแล้วบิดมาจับมุมผ้าสี่มุมเท่านั้นนะคะ จับแค่มุมผ้าสี่มุมแล้วก็เท ผ้าที่เราจะเอามาลอง ชุบน้ำเปียกก่อนแล้วบิดมาจับมุมผ้าสี่มุมเท่านั้นนะคะ จะไหลทิ้งเสียดายครอบลงไปอีกทีหนึ่งนะคะเทลงไปเลย ได้อย่างนี้แล้วพันเลยค่ะพับเก็บเลยค่ะ ดึงชายผ้านี้ขึ้นกระตุกก็เข้ามาอย่างนี้ค่ะ กดลงไป แนบไว้นะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน พับกลับมา ดึงผ้าเข้ามาให้แน่นนะคะ เหมือนกันค่ะ สี่ข้างเหมือนกันพับ เก็บผ้าไป ดึงผ้ามา พับดึงดึงดึงหน่อยนะคะให้ตึงหน่อยเต้าหู้เราก็ตึงหน่อยนะ ลงไป เสร็จแล้วหาฝาอะไรก็ได้ค่ะที่พอดี ปิดลงไปอย่างนี้ ถ้าวันไหนเราทำน้อยฝาตัวนี้ไม่สามารถจะดันน้ำออกได้ ให้ใช้แก้วหรือชาม ตั้งขึ้นมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็วางของหนักทับลงไป ถ้าวันไหนทำเยอะ เราก็จะใช้เพียงฝาตัวนี้ตัวเดียว ฝาตัวนี้ตัวเดียวนะคะถ้าวันไหนเราทำเยอะเนาะเต้าหู้เราได้เยอะ เราก็ไม่ต้องใช้แก้วดันนะคะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวรอง เราก็ใช้ของหนัก เขียงก็ได้ค่ะครกหินก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่เราละเราต้องการนิ่มเท่าไหร่นะคะ จะบอกวิธีเต่ากัวด้วยเลยเดี๋ยวเราจะบอกวิธีเต่ากัวนะคะทำเต่ากัวอร่อยอร่อยทาน ไม่ต้องให้แข็งมากค่ะครึ่งชั่วโมง เต่ากัวนะคะเขาจะนิ่มๆหน่อยนะท่านใดต้องการให้แข็งกว่านี้ก็ทับเพิ่มไปอีกสักสิบห้านาทีนะคะ เป็นกับข้าว กับข้าวต้มก็ได้ กับข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ เราจะมาทำเป็นเป็นเต่ากัวราดเต้าเจี้ยวนะคะแบบนี้ก็อร่อย เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะชอบเผ็ดใส่พริก มีใบหอมนิดนึงจังหวะทานเจไม่ต้องใส่ใบหอม เดี๋ยวให้ดูเนื้อเขาก่อนให้ดูเนื้อก่อนนะว่าเต้ากัวเป็นไงเต้าหู้เราเป็นไงนะ เนื้อเต้าหู้ค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป ที่ซอยกับใบหอมนะคะ จังหวะทานเจเราไม่ต้องใส่ใบหอมค่ะก็จะเป็นอาหารเจนั่นเองเต้าหู้ราดเต้าเจี้ยว อร่อยค่ะ ลองไปทำมาชิมดูค่ะ